แล้วค่อยพากเสียงลง บางขุนพรหมสารแซม นี่เราก็จะมาล้างสนิมเขียวออกนะครับ เพราะว่า ก็ ทำใจอยู่นานนะครับ กว่าจะ ทำใจได้นะครับ ในการที่จะ ล้างสนิมเขียวออกไป นะ มันดูแล้วมัน มันเลอะ มันเปื้อน มันไม่สวยนะ ก็อยากจะ ล้างออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นเนื้อพระ นะ แล้วก็ คราบอะไรต่างๆนะครับ ที่ ได้เห็นแม่พิมพ์ได้ชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ เป็นพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมสภาพ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า จะมีสนิมเขียวนะครับ เยอะนะครับ ก็แกะออกมาจากกรอบนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ ก็ นี่ก็จะเอามา แช่น้ำยานะครับ แช่น้ำยาเพื่อ เพื่อที่จะล้างคราบสนิมเขียวออกนะครับ สังเกตนะครับ นะ ก็ เพื่อนๆสังเกตนะครับ สังเกตที่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนอุ๊บทุบโอ้ย ตกใจหมดเลย ผมจะเลื่อนมาตรงกลางนะ เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะ ตอนนี้เราก็จะสังเกตว่า น้ำยาเขาก็ ค่อยๆซึมเข้าไปที่ เนื้อพระนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศ นะครับลอย เป็นฟองอากาศนะครับ ที่ เขาจะ ลอยผุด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 ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ลักษณะภาพแท้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ ก็น้ำยาก็ซึมเข้าไปในเนื้อพระนะครับ นะก็แช่ไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ น้ำยาก็จะเข้าไปล้าง ที่ เป็นสนิมเขียวนะครับคราบดำๆออกนะ นะครับ คราบดำๆนี่คือเป็น เป็นลักษณะของ ของลาดำนะครับลาดำ ก็จะมีคราบกรุนะครับ คราบกรุ นะ เดี๋ยวก็จะแช่ไว้เลย เดี๋ยวจะรอให้สนิมเขียวหลุดออกมานะครับ เราก็จะ ได้เห็นเนื้อแท้ๆนะครับ เห็นไหมเป็นฟองอากาศผุด นะครับ เห็นไหม เป็นฟองอากาศผุดเหมือนเหมือนน้ำโซดานะนะ แต่นี้เป็นน้ำ น้ำยานะครับน้ำละน้ำยาล้าง ล้างพระนะนะครับนี่เห็นฟองอากาศไหมครับ นี่ ฟองอากาศนะฮะ ครับเข้าไป เห็นไหม ผมก็จะคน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 นะ เดี๋ยวจะเอา แรงนะครับเดี๋ยวจะเอาแปรงนะมาถูคราบ คราบสนิมเขียวออกนะ ก็ต้องเอา แปรง นี่นะผมจะใช้แปรงสีฟันเก่านะ มาถู นะครับ เพื่อให้ คราบเขาออกไปนะ ลองดูสิ ดูนะหลุดไหมหลุดนะ โอ้หลุดนะครับหลุดหลุดหลุด หลุดนะครับ ต้องบอกว่า เป็นการล้างพระที่ ทรมานใจนะ โอ้หลุดดีนะครับหลุดดี สนิมก็ออกดีนะครับ นี่นะแปรงดำเลยนะนี่ ดูอีกนะ นี่นะครับ เราจะล้าง ถูขานี้เลยนะ สนิมเขียวหลุดนะครับนะแต่ลาดำก็ ยังเกาะแน่นนะลาดำนะ ลาดำก็จะเกาะแน่นนะแต่ว่า สิ่งที่หลุดไปก็จะเป็นพวก สนิมเขียวนะครับนะ สนิมเขียวนะที่ที่หลุดนะ นี่เห็นไหม บอกว่าหลุดนะ เป็นแปลงนะนี่ น้ำปิดเลยนะครับ นี่นะครับพับกุออกนะ เราจะเอาให้ออกให้หมดเลยนะ จะเอาออกให้หมดเลย จะได้เห็น เนื้อในของพระนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังออกยากนะครับ ต้องแช่นานหน่อยนะครับ แต่ข้างหน้าออกแล้ว หน้าออกหมดแล้ว นี่นะ นี่นะเห็นไหม ด้านหน้าจากที่สนิมเขียวแบบ เกลอะเห็นไหม พอล้างนะครับ ก็จะ สนิมเขียวก็จะ หลุดออกไปนะครับ หลุดไป นะเราก็จะแช่ไว้ก่อน ครับเราก็จะแช่ไว้ก่อน นะ เติมเข้าไปอีกนะน้ำยาที่ใช้นะครับนี่ก็จะเป็นนี้นะ น้ำส้มสายชูนะ นี่นะนี่ครับลดลมลดเลยลด หลอดนะน้ำส้มสายชูนะ กัดเข้าไปเลยนะ กัดเข้าไปในองค์พระเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับนะเพื่อความสวยงามขององค์พระ เราล้างออกไปนะ คราบสกปรกเราไม่ต้องการนะครับเรา เราไม่ต้องการคราบสกปรกเราก็ ล้างเขาออกไปนะ ขัดนะครับขัดไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ เป็นสีฟันดำปึ๊ดเลย นะครับ ถูนะครับถูเข้าไป ถูถูไปเลยนะครับ ข้างหลังหน่อยข้างหลังไม่ออกนะครับ ก็ออกเยอะนะครับนะข้างหน้าออกแทบจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวข้างหลังจะออกยากหน่อยนะครับ เป็นคราบสนิมเขียวนะครับเกิดจากพวก เหงื่อไคลนะครับแล้วก็การใช้งานของ คนสมัยก่อนนะครับที่เขาเลี่ยมแล้วก็เขาอาจจะใส่อาบน้ำนะครับใส่ตากแดดตากฝนอะไรอย่างนี้นะ ก็ด้วยของเก่าก็จะเกิด ทำให้เป็น สนิมเขียวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระ ผงพุทธคุณนะหรือว่า จะเป็นพระเหรียญพระหล่อนะ ครับก็จะมีโอกาสขึ้นสนิมเขียว เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะ นี่ตอนนี้เราก็ ให้เวลาน้ำยาเขาทำงานนะแปรงนี้ดำปึ๊ดเลยนะ แล้วก็ ให้เวลาเขานะ ในการที่จะ น้ำยาเขาซึมเข้าไปนะ ซึมเข้าไปในเนื้อพระ นะครับ ซึมเข้าไปกัดนะครับกัดพวกสนิมเขียวออกนะ ต้องบอกว่ามันออกนะนะออกออกดีด้วยนะครับออกดีด้วย นะ เนี่ยเราก็จะขึ้นมาขัดอีกทีหนึ่งนะ ครับขัดไป ออกนะครับออกเยอะเลยนะ นี่ นี่ ใช้ได้เลยนะครับนะ ออกเลยแหละนะครับ นี่เราก็เห็นสนิม สนิมเขียวแล้วก็เห็นเป็นพวกลาดำนะ ลาดำนี่คือจะแน่นเลยนะลาดำ ลาดำพวกขับกรุนะครับ แล้วก็ถูอย่างนี้แหละนะ นะครับแปรงสีฟัน นะแปรงสีฟันที่เป็นขนอ่อนๆนะครับ ขนอ่อนๆนะ เนี่ยด้านหน้าออก แทบจะหมดเลยนะเนี่ย ด้านหน้าออกแทบจะหมดเลยนะ อีกสักรอบนะ สักรอบนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพื่อ ให้สนิมเขียวเขาออกไปนะ นะครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับนะ นี่นะครับ คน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 นะ คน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 นะครับ เราต้อง ทำการล้างนะครับเพราะว่า อยากได้พระที่มันสวยเห็นเนื้อ ในของพระนะครับเราก็ต้องยอม ทำใจที่จะ ล้าง คราบสนิม เขียวออกนะครับ หวังว่าจะ ทำให้พระ มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ น้ำยานี่เขาจะซึม เป็นฟอง นะครับ ฟองอากาศนะครับที่ เล็กๆนะครับ ที่ก็ผุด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 นะครับ ออกมาจากเนื้อพระนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับ ผุดผุดผุดออกมานะครับ นี่ก็แช่ได้สิบนาทีสิบกว่านาทีแล้วนะ นี่นะครับ แล้วก็ต้อง ลองดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ขัดออกด้วยนะต้องใช้ แรงนะครับตัวช่วย การขัดนะครับ ช่วยตัวช่วยนะครับ นี่นะครับก็ ต้องบอกว่า ได้ได้ผลดีนะครับนะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับ ออกนะครับ นี่ นี่ครับออกนะครับ นี่นะครับ มาขัดออกไปเลยนะครับ เอาให้ขาวเลยนะ ขาวไหมลองดู ครับ ขาวเลยนะ ครับกูนี่ ต้องจำใจนะครับว่าคราบกูอาจจะหลุดออกไปด้วยนะ นะครับ ต้องบอกว่าคราบกูออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ พระก็ ล้าง นะครับเอาคราบกูออกนะครับ นี่ ดูสิครับน้ำ แป้ง ดำปึ๊ดเลย ครับแล้วเราก็ จะมาดู เนื้อพระนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่นะ ต้องบอกว่า เป็นการ นะ นี่นะ ผมจะส่องดูนะครับนะ ก็โอเคนะครับ นะโอเคถือว่าสวยงามนะครับ นะข้างหลังก็อาจจะออกมาไม่หมดนะ ก็นะ คลิปยาววันนี้ก็ลาก่อนนะครับวันนี้ โอเคนะจากลำดับมานะ โอเคก็โอเคนะครับนะโอเค